สวัสดีครับ ฟาร์ม เกษตรครับ วันนี้ผมมาส่งมอบเครื่องตัดหญ้าที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ผมนำเครื่องตัดหญ้ามาส่งที่นี่สามเครื่องนะครับ ก็หลังจากการติดตั้งเสร็จ ก็มาทดสอบ ให้กับลูกค้าดูนะครับว่า วิธีการตัดนะครับ ตัดกันแบบไหนนะครับ ให้เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจในการตัด เพื่อจะ ใช้งานคล่องขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แปลงหญ้าของผู้ใหญ่มีกี่ไร่ครับ
อ่ายี่สิบหกไร่
ยี่สิบหกไร่ไปแปลงนี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเนี่ยครับแปลงหญ้าของผู้ใหญ่ครับเห็นจาก ตรงนี้นะครับ กว้างมาถึงตรงนู้นครับนี่ครับนี่ครับนี่ก็ยังเหลือ รถไปติดอีกหนึ่งเครื่องนะครับวันนี้ผมนำมาทั้งหมดสามเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าพอใจไหมครับผู้ใหญ่
พอใจครับ
หลังจากนี้การตัดหญ้าเลี้ยงวัว
แล้ว เร็ว เร็วมาก
ก็คงจะเร็วและประหยัดน้ำมัน
ครับ
ครับ
เร็วมากครับไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยแล้วไวขึ้นเนาะ
ไวขึ้นครับ
จะจะจะเหนื่อยเก็บแล้วครับเนาะ
เหนื่อยตอนเก็บ
ครับนี่ครับ
ครับ ก็เก็บก็มีรถสาลี่
มามามาลากไป
มีรถสาลี่ลากไปเลยเข้าฟาร์มเลย
ครับ อืม
ครับ
วัวทั้งหมดมีกี่ตัวครับเนี่ย
หกสิบกว่าครับ
หกสิบกว่าตัวยี่สิบกว่าไร่ก็พออยู่นะครับเนาะ
พอครับ
อืมถ้ามีเครื่องตัวนี้เข้ามาก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวไปดูรถตัดหญ้า ฝากกดติดตามช่องฟาร์ม เกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ